ไม่ไหวแล้ว ปวดหัว จะอ้วก
หลังจากที่ข้าวได้เล่นเครื่องเล่นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำให้ข้าวนะคะเพลียมากๆเลยนะคะข้าวก็ต้องขอไป relax ก่อนนะคะ ด้วยการไปถ่ายรูปกับพี่ๆมาสคอตนั่นเอง มาเข้าสู่คำถามกันเลยดีกว่านะคะว่าระหว่างพี่ทรายกับพี่แอมนะคะ ว่าข้าวจะเลือกถ่ายรูปกับมาสคอตตัวไหนนะคะ โอ้ยน่ารักทั้งสองตัวเลย เอาตัวไหนดีนะ มาลองทายใจข้าวกันดูแล้วกันนะคะ